ตอนนั้นอายุประมาณม.6 ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปสายไหน Programmer เป็นเด็กเนิร์ดเด็กติดเกม ตัวผมเองก็ไม่ได้ ติดเกม ผมไม่ได้เล่นเกม สวัสดีครับ ผมมณพงษ์ พรหมพิทักษ์ ชื่อเล่นผมมาทอง อายุ 23 ปี จบจาก ABAC ครับ ตอนนั้นอายุประมาณม.6 ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปสายไหน ผมก็แค่ไปตามคนอื่นบริหารธุรกิจจนวันหนึ่งผม ไปดูใน YouTube ชื่อวิดีโอนะ ชื่อว่า Why Learn Code ทำไมถึง ต้องเรียนโค้ดบอกว่าคนที่เขียนโค้ดเป็นจะเป็น เหมือนกับ rock star ของอนาคต ถ้าเกิดโค้ดได้คงเจ๋งน่าดู ผมก็เลยเริ่ม ที่จะฝึกเรียนโค้ด หลายคนอาจจะมองว่า Programmer เป็นเด็กเนิร์ดเด็กติดเกม ก็มีส่วนนะเพราะว่าการที่เป็น Programmer ได้ต้องอยู่กับหน้าคอมเยอะๆ และการที่คนที่ติดเกมเนี่ยเขาอยู่หน้าคอมได้นาน มันก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไม Programmer คนที่เป็น Programmer ถึงเป็นคนที่ติดเกมมาก่อน สำหรับผมผมว่าไม่เกี่ยว เพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้ ติดเกม ผมไม่ได้เล่นเกม ผมคิดว่า ไม่จำเป็นที่ Programmer ต้องติดเกม เพราะว่าถ้าเกิดเรามองไปแล้วรอบตัวเราทุกอย่างเป็นโค้ดหมดเลย ถ้าเกิดผมจะไป industry ไหน มันก็จะเจอโค้ด เพลง music ก็จะเจอการเขียนโค้ดที่มันต้องมาเขียนโค้ดในการ ตัดต่อเพลง ถ้าเกิดไปสาย พวกศิลปะ Photoshop ตัดต่อวิดีโอมันก็จะมีเขียนโค้ดในการตัดต่อวิดีโอ ความยากของการเขียนโค้ดคือ เป็นข้อมูลพื้นฐาน เริ่มต้นที่ต้องมีมันมีเยอะมาก ที่ต้องไปเรียน เป้าหมายสูงสุดของการเป็น Programmer ของผมก็คือผมสามารถที่จะทำระบบที่มัน deep กว่านั้น deep กว่าการทำเว็บ deep กว่าการเขียน mobile app น่าจะเป็น เขียน deep tech ที่มันเป็นเกี่ยวกับ data science AI อะไรที่มันลึกกว่านั้น ลึกกว่าการเขียนเว็บ ถ้าเกิดเปรียบผมเป็น ระบบในการเขียนโค้ด ผมคงเปรียบตัวเองเหมือนกับเป็น menu bar เพราะ menu bar เนี่ยมันคลิกไปที่ไหนก็ได้ ถ้าเกิดตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเป็นโปรแกรมเมอร์ดีไหม ก็ผมแนะนำให้ search ใน YouTube why learn code ทำไมถึงต้อง learn code เรียนโค้ด why learn code search ใน YouTube แล้วก็ดู วิดีโอที่ Bill Gates Mark Zuckerberg ที่อยู่ในนั้น ว่ามันน่าจะทำให้ แบบน้องๆแบบ เริ่มอยากจะเขียนโค้ดเป็น แก้บั๊กไปเรื่อยๆ